สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการ MADAM HOY YAI จ้า มื้อนี้ฝรั่งเพิ่นลงทะเลเนาะจ้ะ เพิ่นไปจับกุ้งมังกรเนาะจ้ะ ก็เลยเอากุ้งมังกรให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆหลายๆตัวใหญ่ๆเลยจ้า เนี่ยจ้ะพี่น้อง กุ้งสองพันปีสองพันยี่สิบสองเนาะจ้ะ ได้มาหกตัวเนาะจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นไปดำน้ำแต่ว่าบ่ได้เอากล้อง GoPro มุดใต้น้ำเนาะจ้ะเพิ่นออกแต่เช้า เพิ่นไปอ่าไปอันมุดแต่เช้าเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้เอากล้องไป ต้องขอโทษขออภัยอยากให้พี่น้องเห็นข้างล่างว่ากุ้งมังกรหลายหลายพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าหลายหลายจ้ะ เพิ่นไปกับอ่าพี่เขยเพิ่นเนาะจ้ะข้อยก็บ่ได้ไปถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ เพราะว่าข้อยเมาเรือ <laughs> เพิ่นออกแต่เช้าข้อยก็บ่ไปนำอีกเพิ่นออกตั้งแต่ตีสี่เนาะจ้ะ รอบนี้ได้หลายพี่น้อง หลายคักมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้องสะออนนำบ่จ้า อยากพี่น้องมาเห็นเด้เนาะจ้ะมึงแหน่มึงแหน่ตัวนี้ประมาณสี่โลเด้อจ้ะตัวเดียวนี่สี่โลอุ้ยตัวใหญ่คักพี่น้องสะออนสะออนนึกว่าปีนี้สิบ่ได้กินกุ้งแล้ว เพราะว่าคาแต่เฮ็ดงานเนาะจ้ะบ่มีเวลาลงไปจับ ก็เลยได้ไปจับมารอบนี้ได้หกตัวเนาะจ้ะข้อยละสะออนนำพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เฮ็ดวิดีโอกุ้งล็อบสเตอร์โดนแล้วเนาะจ้ะก็เลยต้องมานั่งเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งมึงแหน่จ้ะ เอาเอามารอบนี้ก็คือมาแจกพี่น้องในครอบครัวเจ้าของเลยจ้ะ แจกพี่น้อง ครอบครัวเจ้าของก็บ่บ่ได้เก็บ เดี๋ยวรอบหน้าก็จั่งไปอันนี้ใหม่จั่งเอามาแช่ช่องฟรีซใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่าจะแจกใส่อ่าวันคริสต์มาสนะจ้ะก็เลยต้องไปจับมาก่อน แจกคนละโตคนละโตเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่เฮ็ดยาวเนาะจ้า เดี๋ยวรอบหน้าไปอั่นจับอั่นหอยแมลงภู่เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้าโดนๆได้ถ่ายคลิปเทื่อหนึ่งเนาะค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเนาะก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้าที่ติดตามก็ขอให้พี่น้องบ่เจ็บบ่จนลาภล้นพ้นภัยเด้อจ้ารวยๆสู่ผู้สู่คนจะปีใหม่แล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆขึ้นไปสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย